วันนี้ก็มาดู เกษตรพอเพียงนะครับผม เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะครับผม จะเริ่ม ตอนนี้ตัวนี้ก็ท้องแล้วครับผม ใกล้จะคลอดแล้วท้องสองตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนแตงครับ แตงแคนตาลูปมีแคนตาลูปแล้วก็ แตงไทย กำลังปลูก ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางสวนยาง นี่นะครับ แดดแดดแดด กระท่อม